การทำฟาร์มโคนมถือเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เกษตรกรไทยนิยมทำกันมาอย่างช้านาน โดยในอดีตการรีดนมวัวมักใช้แรงงานคนเป็นหลัก จึงได้ผลผลิตในปริมาณที่น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ดังนั้นปัจจุบันเกษตรกรจึงได้หันมาใช้เครื่องรีดนมวัวแบบอัตโนมัติที่สามารถทำงานได้รวดเร็วกว่า แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์อะไหล่อย่างยางไลเนอร์ หรือยางรีดนมวัว ที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศราว 430,000 ชิ้นต่อปี คิดเป็นมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นตามไปด้วย นี่จึงเป็นโจทย์ให้ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC คิดค้นนวัตกรรมยางรองรีดนมเพื่ออุตสาหกรรมโคนมขึ้นมา เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในการลดต้นทุนการนำเข้าอุปกรณ์ดังกล่าว
ปัจจุบันการเลี้ยงโคนมครับเป็นอุตสาหกรรมที่ ในประเทศไทยมีการเลี้ยงมาเป็นระยะเวลายาวนานครับ แต่มีวัสดุอันนึงที่จำเป็นต่อการรีดนมเป็นอย่างมากนั่นคือยางรีดนมครับ แต่ในปัจจุบันนี้ยางรีดนมเองเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ 100% และเป็นการผลิตจากยางสังเคราะห์ครับ แนวความคิดเราจึงอยากผลิตยางรีดนมดังกล่าวขึ้นเองภายในประเทศและใช้ยางธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศนำมาเพิ่มมูลค่าให้มีมูลค่ามากเพิ่มขึ้นครับประสิทธิภาพการใช้งานเท่าเทียมกับที่มีขายในท้องตลาดในปัจจุบัน แต่การประเมินเบื้องต้นราคาต้นทุนการผลิตของเราครับถูกลงกว่า ที่ขายอยู่ในปัจจุบัน น่าจะเกินครึ่งครับ
โดยนวัตกรรมยางรองรีดนมเพื่ออุตสาหกรรมโคนมเป็นการผลิตแบบประยุกต์ใช้วัสดุผสมผสานระหว่าง 1. ยางสังเคราะห์แบบดั้งเดิมซึ่งมีความยืดหยุ่นน้อยแต่มีคุณสมบัติในการแข็งตัวเพื่อรักษารูปทรงของอุปกรณ์ กับ 2. ยางพาราธรรมชาติซึ่งมีอยู่มากในบ้านเราและมีคุณสมบัติให้ความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นได้มากกว่าจึงช่วยเพิ่มความแข็งแรงคงทนให้กับตัวอุปกรณ์โดยที่ประสิทธิภาพการใช้งานยังคงใช้งานได้ดีไม่แตกต่างจากยางรองรีดนมแบบดั้งเดิม ที่สำคัญยังมีต้นทุนในการผลิตต่อชุดถูกลงกว่าแบบเดิมถึง 50% เนื่องจากเป็นการช่วยลดการนำเข้ายางสังเคราะห์จากต่างประเทศ สำหรับการใช้งานนวัตกรรมก็ไม่ยุ่งยากเพียงนำยางรองรีดนมมาประกอบเข้ากับกระบอกเหล็กสุญญากาศของเครื่องรีดนมอัตโนมัติและสวมเข้ากับเต้านมของแม่วัว โดยแม่วัว1ตัวจะมีเต้านม4เต้าดังนั้นจึงต้องใช้ยางรีดนมทั้งหมด4ชิ้นรวมเป็น1ชุด อย่างไรก็ตามจากการวิจัยพบว่าการใช้นวัตกรรมนี้สามารถช่วยลดการเกิดแบคทีเรียที่บริเวณเต้านมของแม่วัวอันเป็นสาเหตุของโรคเต้านมอักเสบได้อีกด้วยจึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาได้อีกทางหนึ่ง นี่จึงถือเป็นการต่อยอดนวัตกรรมที่มีประโยชน์และช่วยลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรได้จริง สำหรับเกษตรกรที่มีความสนใจอยากทดลองใช้นวัตกรรมสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กลุ่มนวัตกรรมแปรรูปยางศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เพราะทุกปัญหาแก้ได้ด้วยนวัตกรรมตามหลักวิทยาศาสตร์